สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Money Free นะครับ ครับเอาวันนี้ผมมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับผมแอปหาเงินฟรีเผื่อเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหาเงินฟรีหาเงินรายได้พิเศษนะครับผมผมเอามาแนะนำนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปรู้จักแอปตัวนี้กันนะครับผมก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับใครกดให้ก็ขอบพระคุณครับผมแค่หนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามเหมือนที่บอกผ่านมานะครับผม ครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งสับสนนะครับผม เมื่อวันก่อนเป็นงานฟรีในแอปอยู่นะครับผมชื่อช่องแต่วันนี้ผมเปลี่ยนเป็น Money Free แล้วครับไม่ใช่วันนี้นะครับขอไปครับเมื่อวานครับผมผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานนะครับชื่อช่อง Money Free นะครับชื่อเก่าคืองานฟรีเงินในแอปนะครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็สับสนนะครับอย่าเพิ่งสับสนนะครับเป็นช่องเดิมครับแต่ชื่อใหม่ครับแค่นั้นนะครับผมอ่า ผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปอะไรกันนักกันหนากันก็ไม่เข้าใจครับผมผมก็นี่จะเป็นชื่อสุดท้ายนะครับนะครับก็ขอไปจริงๆครับผม ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ขอไปด้วยนะครับ อ่าแอปตัวที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับผมแอปนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ แค่ล็อกอินแล้วก็เข้าไปเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นแอปอะไรนะครับผมผมก็ไป ศึกหาข้อมูลมาแล้วนะครับแอปตัวนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนจริงๆครับผม เล่นง่ายนะครับ อ่าขั้นต่ำของการถอนเดี๋ยวจะพาไปดูในแอปเลยนะครับว่าต้องถอนยังไงนะครับผม อ่ารอแป๊บนึงนะครับผม อ่าครับตัดมาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับอ่า lucky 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 อะไรผมก็ไม่รู้ครับผม lucky ไบ lucky อะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจครับขออภัยด้วยอ่านไม่ถูกครับ ครับมาส่วนคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ผมทิ้งไว้แล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอและส่วนคนที่ดาวน์โหลดแล้วก็อ่าไม่เป็นไรครับดูได้ครับในคลิปไม่ว่ากันนะครับผม อ่าครับเพื่อนเพื่อนดาวน์โหลด เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ติดตั้งแล้วก็ได้แบบนี้นะครับก็ คลิกเข้าไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้แอปมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับนี่เมื่อเพื่อนๆเข้ามาหน้าแรกแอปก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปในหน้าแรกของแอปเล่นหน้าเล่นอ่าก็ไปหน้าที่ อ่าการเล่นเลยครับผมการเล่นของแอปนี้นะครับ อ่าไม่ต้องทำอะไรก่อนนะครับอ่าครับนี่การเล่นแอปนะครับมันเป็นตัวต่อครับผมต่อให้ลูกลูกบอลนะครับ ลูกบอลวิ่งลงหลุมนะครับวิ่งจากหลุมนี้มาหลุมนี้นะครับผมต้องต่อให้ถูกนะครับให้เก็บดาวให้ได้ด้วยนะครับ อ่าก่อนที่ จะเล่นนะครับให้เพื่อนๆอ่าล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินด้วย Facebook นะครับเว็บอ่าขอไปครับแอปตัวนี้นะครับ Facebook อย่างเดียวนะครับล็อกอินให้มาที่ตั้งค่านี่นะครับฟันเฟืองนะครับ นี่ครับฟันเฟือง ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ อ่ามันมีอยู่นะครับ ล็อกอินนะครับให้คลิกไปที่ Facebook นะครับ เพื่อนๆคงจะทราบกันอย่างนี้นะครับแอปบางแอปต้องให้ล็อกอินนะครับบางแอปไม่ต้องนะครับ แอปที่ให้ล็อกอินมันดีนะครับเผื่อเราเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์มือถือก็เราจะกลับมาเล่นได้อีกไม่ต้องเริ่มใหม่นะครับมันดีอย่างนั้นแหละครับแอปที่ว่าให้ล็อกอินนะครับ ส่วนแอปที่ไม่ล็อกอินนะครับเครื่องพังก็ เริ่มกันใหม่หมดครับ เหมือนหยิบไปทิ้งเลยนะครับผม ครับพอเพื่อนๆล็อกอินเสร็จนะครับก็ คลิกออกได้เลยครับผม ก็แค่นั้นครับผมเล่นไปครับผมแค่ตัวต่อต่อขั้นต่ำของการถอนก็มันไม่มีขั้นต่ำนะครับขอไปจริงๆครับผมผมลืมไปนะครับ อ่ามันกำหนดให้ถอนอยู่ที่อ่ายี่สิบดอลลาร์นะครับ ของผมมันได้แค่เจ็ดดอลลาร์เองนะครับผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้นี่กันนะครับผม นี่ครับยี่สิบดอลลาร์ครับผมขั้นต่ำของการถอนนะครับ ไม่ใช่สองร้อยนะครับแค่ยี่สิบดอลลาร์ครับ ผมดูได้แค่ผมนึกว่าสองร้อย สองพันผมก็ดูพลาดก็ขอ ผมงงเลยครับไม่เข้าไปโอ้ตั้งเยอะผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับก็ดูดูดีๆมันมีจุดนะครับ ยี่สิบดอลลาร์เองนะครับเพื่อนๆเล่นก็ก็ต่อเลยครับถอนได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับถ้าได้ก็ดีใจด้วยนะครับถ้าไม่ได้ก็ลบทิ้งครับ แอปฟรีมันมีเยอะนะครับแอปที่ว่าจ่ายก็มีเยอะแอปไม่จ่ายก็เยอะอีกนะครับ อย่าไปใส่ใจนะครับผมของฟรีก็เล่นไปอย่างเดียวนะครับผม ถ้าได้ก็โชคดีไม่ได้ก็ไม่ว่ากันครับผม อ่าวิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ง่ายครับผมเอาเลือกอันที่เป็นดาวไว้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวดาวนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับโฆษณานะครับ รอโฆษณาแป๊บนะครับผม โฆษณาค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันครับแบบนี้นะครับ ก็อ่านี่ผมอยู่ที่เลเวลสามสิบเอ็ด เมื่อเพื่อนๆเพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับมันจะ ด่านเดียวก็ได้ได้เก็บเงินได้เลยครับประมาณอยู่ที่ห้าหกเลเวลที่หกประมาณนั้นนะครับมันจะเป็นให้เล่น สามสี่ ครั้งจะได้เลเวลหนึ่งนะครับ หลังๆนี่นะครับ อ่า เอาวันนี้ผมก็ มาบอกของดีอย่างนี้นะครับแอปฟรีผมมาบอกผมจะไม่ได้ให้ดูนะครับจะเสียเวลาไปเยอะนะครับ ผมมาบอกวันนี้เจ็บคอด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยจริงๆครับผมพูดติดๆกัดกัดขาดขาดถูกๆก็ อย่าว่ากันนะครับอ่าวันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันอ่ามีอีกอย่างครับก็อย่าลืมครับในส่วนตรงนี้นะครับให้เราไปปั่นสปินนะครับ ปั่นแล้วไม่รู้ให้ให้จริงไหมผมก็เข้าไปดูนะครับอ่า นี่นะครับ มาเก็บแต้มได้นะครับเก็บปั่นสปินสะสมโทรศัพท์มือถือไม่รู้ได้จริงไหมผมก็ไม่เคยได้ไม่เคยถอนเอ่อถอนดูนะครับได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้ที่อ่าดอลลาร์นี่ครับที่ว่าได้ยี่สิบดอลลาร์น่าจะได้อย่างนั้นนะครับ จะหาเหรียญเพิ่มเติมก็อ่า นี่ครับดูวิดีโอนะครับหาเหรียญเพิ่มเติมย้อนกลับก่อนนี้นะครับอันนี้รายการแข่งขันแอปนี้เขาเพิ่งวางมานะครับมีคนเล่นอยู่ไม่กี่คนเองนะครับ อ่าเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จก็เล่นได้เลยครับล็อกอินก็เล่นก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับ มาบอกเพื่อนๆเพียงแค่เท่านี้นะครับ ง่ายๆครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ